สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ วันนี้ครับก็มารื้อรถลูกค้าหน่อยนะครับนี่ครับ ก็ ช่วงล่างนะครับยังกิ๊บอยู่เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าจะเอาไปทริปน้ำไม่อาบนะ ก็ วันที่24นี่แหละนะครับ25ก้านก็ยังแน่นอยู่ครับอันนี้รถลูกค้าออกทริปใช้มาปีนึงแล้วนะครับนี่ครับ แน่นอยู่นะครับก็ ฝานแข้งใหญ่นะครับเชื่อมข้าง ปอกนอก73นะครับ ข้อเหวี่ยง ยืดครอบให้หมดเลยตัวนี้ไม่ถ่วงนะครับคันนี้ก็ของลูกค้าที่สำคัญเป็นคาบูด้วยนะครับสเต็ปขี่เล่นคันนี้ G 180บวกเลยนะครับผมถ้าโลเดียวผมส่งให้170ฝ่าเลยผมน้ำหนัก70ขับนะครับถ้าตัวเล็กก็180บวกนะครับสเตอร์ครับ จัดไปเลย15 27นะครับ26นะครับกล่องเดิมด้วยนะครับผมอันนี้ก็ ลูกค้าบอกว่า ฟิตใหม่ให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ลูกเดิมของลูกค้านะครับ ใช้ลูก CBR นะครับนี่ครับ ปาดหลบวาล์วนะครับ ก็ ใช้มาปีหนึ่งแล้วนะครับ หลบวาล์วไม่มีชนไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นฝาของทางร้านนะครับนี่ครับ ให้ดูได้ครับเพราะว่าลูกค้าสั่งกันไปนะครับก็ ผมเซตให้หมดเลยเหมือนรถแข่งรถดันโลเลยนะครับ หน้าฝาก็ให้ดูได้ นะครับ อันนี้คือใช้มานานนะครับแล้วน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับมันก็เลยแบบว่า มองมีเขม่านิดๆนะครับ พอร์ตเพิดเซตให้เสร็จหมดนะครับผม ถามว่าทนไหมปีหนึ่งหรือครั้งเดียวเนี่ย นะครับ รื้อมานี่ ไม่ใช่ว่าพังนะครับ นี่เปลี่ยนลูกสูบนะครับ เป็น67นะครับของเดิม66ลูกค้าบอกว่าคว้านใหม่เลยนะครับเป็น67แล้วนะครับ กล่องเดิมเนี่ยลูก CB ไซส์25เนี่ยพอไปได้นะครับ รอบมันไม่ค่อยสูงนะครับมันก็ไปได้นะครับแต่ว่าลูกค้าให้จูนกล่องใหม่ด้วย <laughs> เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ นี่ต้องเป็นลูกเหนียวๆเลยไม่งั้นผมกลัวมันระเบิดกลางทางนะครับลูกสูบระเบิดส่วนก้านเนี่ยนะครับแจ๋วๆเลยนะครับผมเหนียวๆใหญ่ๆเลยนะครับต้นไม่เอาครับ นู่นต้นไม่ได้ไปได้ปลายนู่นนะครับก้านยาวนะครับ ใช้ก้านใหญ่ก้านยาวนะครับคอลีดดูรูครับ นี่ครับรูเบลเลอร์เลยนะครับนี่อันนี้ลูกค้าเขาจัดกันมาเองนะคาบูคอลีดนะครับ ก็ปากเดี๋ยวคว้านอีกนะครับนี่31ไม่พอนะครับ นู่นแหละ33 34นะครับระบบคาบูอ่ะ <laughs> นะครับผม นี่กล่องลูกค้านะครับ นี่ครับให้สั่งมาก็เดี๋ยวประกอบเครื่องติดตั้งนะครับจูนให้วันนี้เลยนะครับ รับจูนกล่องทุกรุ่นเลยนะครับ API เนี่ยนะครับ จะไม่ว่าเป็นคาบูหัวฉีดหลายคนงงเฮ้ยพี่คาบูจูนได้ด้วยเหรอ นะครับผมจูนมา15 ปีแล้วครับผมแค่คาบูเนี่ยครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่กล่องตัวจูนเนี่ยยังออกมาไม่ค่อยนานแต่ก่อนจะเป็นแบบว่าจูนไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวนี้จูนได้แล้วนะครับคาบูก็จูนให้ด้วยนะครับ จัดให้เลยครับวันนี้ควานลูกนะครับ เปลี่ยนคาร์ดนะครับจูนกล่องแล้วก็ขึ้น dyno ให้ด้วยนะครับ คันนี้ว่าจะส่งงาน ประมาณ20ปลายๆนะครับแรงม้านะครับนี่ครับ คันนี้ก็4วาล์ว นี่ครับ เรือนลิ้นเร่งก็มีนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับนี่ เรือนคว้านนะเรือนแท้ นะครับคว้านใหญ่เข้าไปอีกนะครับนี่ครับ เป็นเรือนแท้นะครับ คว้านด้วยนะครับ ก็สนใจสั่งได้นะครับอุปกรณ์นะครับมีหมดเลย แมปสายคันเร่ง ขาคันเร่ง นะครับตัวจูนมีหมดเลยนะครับชุดแปลงหัวฉีดอะไรก็มีหมดนะครับแต่คันนี้คือลูกค้าเขายังงบไม่ถึงนะครับแปลงหัวฉีด10,000 กว่านะครับ ก็สเต็ปนี้ก็ ทำเครื่องไปก็หมดไปประมาณเกือบ 30,000นะครับคือว่าซื้อรถเดิมๆมาเลยนะครับ แล้วก็ทำเครื่องทำอะไรนะครับก็ได้ G เลย170บวกแน่ๆเลยนะครับ180บวกนะครับแต่อันนี้นะครับลูกค้าจะเอา190บวก200นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเราทำได้จูนได้เรารู้จุด ว่า แตะตรงไหนแล้วมันจะวิ่งแตะตรงไหนมันจะเร็วนะครับมันก็ง่ายนะครับแต่คาบูเนี่ย จะไล่ยากกว่าหัวฉีดหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจูนได้แค่ไฟ นะครับแต่ถ้าเป็นหัวฉีดมันจูนไฟจูนน้ำมันนะครับก็40ม้านี่ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ30ไปปลาย40ม้าก็วิ่งกัน200 GPS ละ นะครับผมแต่เนี้ยผม test เองลองเองผมว่า190หน่อยๆก็พอแล้วนะครับผม ก็สเต็ปนี้นะครับออกทริปด้วยนะครับผมซ่อมบำรุงนะครับ ส่วนคันนี้ครับก็คาบูเหมือนกันนะครับ66ชัก5นะครับ2วาล์วนะครับผม คว้านใหม่ จะไปทริปเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นคลัตช์มือแต่ว่าเป็นคลัตช์เดิมนะครับไม่ใช่คลัตช์โซนิก เป็นคลัตช์5แผ่นนะครับของทางร้านเลยนะครับก็จัดให้ได้นะครับผม สนใจจัดให้ได้นะครับเครื่อง6ชัก5ก็กำลังทำอยู่นะครับ เสื้อฝาแข้งนะครับ นัดลูกค้าไว้1สัปดาห์นี่ผ่านไป5วันครึ่งแล้ว นะครับพรุ่งนี้วันที่6นะครับก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ แล้วก็ยกเครื่องขึ้นโครง test dyno test ความเร็วให้นะครับผม ก็ผมจะ test dyno ก่อนนะครับเอาจนชัวร์เลยแหละ 40-50 รอบ test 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 เสร็จปุ๊บผมก็ลงพื้นวิ่งจับ GPS Q Star ส่งงานลูกค้าเลยนะครับก็สนใจส่งมาได้ครับรถอะไหล่เครื่อง นะครับรับทำหมดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ไปคว้านปาดหลบก่อน4วาล์ว นะครับเย็นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอจูนเก็บงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะครับแล้วลงพื้นให้ด้วยนะครับผมก็ได้สบายใจครับว่าทำที่เนี่ยวิ่งได้แน่นอนนะครับผม ก็ไม่หลอกอะนะครับก็อันนี้เจ้าของรถเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จูนโทรบอกผมด้วยผมอยากมาดูนะครับผมเดี๋ยวให้สัมผัสเองเลยครับ ก็อยากสัมผัสเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ